สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ลูกแก้วของเทพซูเกิดขึ้นค่ะ เทพซูนะคะ เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าการงานก็ดีค่ะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ การเงินก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ การคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ ของชาวราศีพิจิกได้รับการตอบรับที่ดีจากคนรอบข้างนะคะ เรียกได้ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ยิ่งออกสู่สายตาของคนมากขึ้น คุณก็จะได้ผลกำไรต่อเนื่องกลับคืนมา การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เงินได้จากงาน ยิ่งริเริ่มอะไรงานใหม่ๆ ก็มีเงินตอบแทนคืนกลับมานะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยงานกับเงินเป็นของคู่กันเลยทีเดียว ยิ่งคุณทำงานมากเท่าไหร่การเงินคุณก็ยิ่งได้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นเท่านั้น โอ้โห มองถึงความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะคะ คุณที่ถูกอกถูกใจถูกชะตาต้องกันมานานแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเล็งกันมานานก็มีโอกาสได้ตกล่องป่องชิ้นกัน ได้พูดคุยกันได้ขยับความสัมพันธ์มากขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะสำหรับใครที่คบหากันมาเนิ่นนานแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การสร้างรากฐานด้วยกัน แต่สำหรับคนที่อยู่เป็นครอบเป็นครัวมาอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้เขาเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการไปท่องเที่ยวร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีความสุขร่วมกัน รวมไปถึงการมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นด้วยในบ้าน เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีพิจิกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ